ไม่ให้ครับไม่ให้ครับ ยังไม่ให้ครับ ยังไม่ให้ครับ แจ้งความนะ191นะโทรเลยไหม
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมที่น่ารักที่ดูกันอยู่ประจำที่ช่อง Mark AP และใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ยินดีต้อนรับเช่นเดียวกันนะครับผมท่านผู้ชมครับในวันนี้ก็เดี๋ยวเรามารีวิวของที่ GM ฝากมารีวิวกันเนาะแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ย ผมก็ต้องกราบขอโทษนะครับผมขอโทษอันนี้คือขอโทษจริงๆนะครับผมจากใจเลยคือคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยผมไม่ได้ไปศึกษาหรือว่าไม่ได้ไปเช็คก่อนว่า GM เนี่ยเขาได้โพสต์ไว้แล้วในส่วนของตัว สกินปืนนะครับผมตู้สุ่มสกินปืนใหม่แล้วก็ชุดเซ็ต Diamond Royale ใหม่นั่นเอง นะครับผมก็ขอโทษจริงๆเนาะอันจริงผมไม่ได้ทำคลิปดองนะครับผมเพียงแค่ว่าผมไม่ได้เช็คจาก GM ก่อนนั่นเอง นะครับผมก็ขอโทษนะครับผมหวังว่าคงจะให้อภัยผมมั้งนะครับผมใครไม่อภัยก็ ผมก็ยอมรับนะครับผมเพราะว่าผมผิดเองนะผมผิดเองนะผมทำคลิปรีวิวแบบนี้ผมต้องเช็คให้มันดีกว่านี้นะครับผมก็สัญญาว่าคราวหน้าจะไม่มีแบบนี้อีกนะครับผมขอโทษด้วยนะฮะ นะครับแล้วก็ในส่วนของคลิปที่ก่อนหน้านี้ที่บอกว่าจะแจก ice wall นะครับผมไปย้อนดูแล้วไม่มีใครที่แบบฟังกติกาครบ แล้วก็ทำตามกติกาทั้งหมดเลย นะครับผมไม่เชื่อลองไปย้อนอ่านคอมเมนต์ได้นะครับผมแล้วก็บางคอมเมนต์เนี่ยมันหายเองนะครับผมถ้ามันหายเองเนี่ยผมแนะนำให้คอมเมนต์เป็นตัวเลขไทยนะครับในส่วนของตัว UID นะครับเพราะว่ามันจะบั๊กอยู่บ้างนะครับผมบางทีถ้ามาแบบเป็นพวกสแปมมันจะตีว่าเป็นสแปมนั่นแหละแบบพิมพ์ตัวเลขมาเยอะๆอะไรแบบเนี้ยนะครับผมก็ นะขอประทานอภัยไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับผมคงไม่ว่ากันเนาะ นะครับแล้วก็วันนี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูของที่ GM ฝากมารีวิวกันก่อนดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับผมไฮไลท์ของเราเลยก็จะเป็นเจ้าตัวสกินหมัดนะครับผม Hybrid Power Punch ตัวนี้นั่นเอง นะครับผมถือว่าเป็นหมัดที่ปกติผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยใส่หมัดเล่นเพราะว่ามันรกตานะครับผมมันรกตาเวลาแบบเราเล่นมันแบบมันเกะกะอะไรแบบเนี้ยแต่สำหรับหมัดตัวนี้ผมมองว่ามัน ไม่ได้รกอะไรมากนะครับผมมันดูแบบมันดูสวยอะ่ะแล้วมันก็ถือว่าหมัดนึงเนี่ยเหมือนเราแบบมี2หมัดเลยนะครับผมเพราะว่ามันสามารถเปลี่ยนสีได้นั่นเองนะครับนี่เป็นไงเวลาเปลี่ยนสีก็จะเปลี่ยนสีแบบอัตโนมัติแบบนี้เลยนะครับผมไม่ใช่เปลี่ยนสีตอนต่อยเนาะก็จะเปลี่ยนสีแบบว่าสักประมาณกี่วิเดี๋ยวขออนุญาตนับหนึ่งเดี๋ยวแป๊บนึงนะขออนุญาตเปลี่ยนเป็นสีฟ้าก่อนเดี๋ยวค่อยนับให้นะครับ เปลี่ยนสีเปลี่ยนสีเปลี่ยนสี โอเคเปลี่ยนแล้ว1 2 3 4 5 6 7ประมาณ 7-8 วินะครับผม 7-8 วิจะมีการเปลี่ยนสี สลับสีนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปลองเล่นในโซนกันด้วยนะครับผมว่าเวลาต่อยจริงๆแบบมุมมองเวลาอยู่ในเกมเนี่ยจะเป็นยังไงนั่นเองเนาะถามว่ามาวันไหนนะครับผมตัวหมัดก็ ขออนุญาตดูแป๊บนะครับผมน่าจะมาสักประมาณต้นสัปดาห์ด้วยนะครับผมในส่วนของวันที่ที่แน่ชัดเนี่ยผมจะลงไว้ให้ใน TikTok ก็แล้วกันนะครับผมถ้าว่ามีประกาศมานั่นเองเนาะ นะครับผมก็หมัดน่าจะมาต้นสัปดาห์ด้วยนะครับแล้วก็ ของในคลิปนี้นะครับผมจะเริ่มเข้ามาตั้งแต่ ประมาณสักวันที่ 30 ประมาณนี้นะครับผมประมาณสักวันที่ 30 หรือไม่ก็อาจจะก่อนหน้านั้น 1 วันประมาณนี้บวกลบไม่เกิน 2 วันนะครับผมสำหรับของในคลิปนี้นะแต่ก็หมัดน่าจะมาอย่างแรก นะครับผมโคตรเท่ฟังเสียงโคตรเท่เสียงแบบเหมือนกับไฟช็อตนะครับผมหมัดตัวนี้เนาะถามว่ามาแบบไหนนะครับผมคือตอนนี้เนี่ยหลายๆเซิร์ฟเนี่ยมาในรูปแบบที่ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นวงล้อเกลือนะครับตู้สุ่มรอยัลนะครับผมแต่ผมว่าโอกาสน้อยที่จะมาเป็นตู้สุ่ม Lucky Royale นะครับผมแล้วก็จะมีเป็นโทเค็น3เหรียญนะครับผมโทเค็น3เหรียญเหมือนกับเจ้าตัวลูกซองซองควงบ้องไม้ไผ่นั่นเองนะครับผมก็ส่วนตัวผมเนี่ยคิดว่าน่าจะมาเป็นโทเค็น3เหรียญ นะครับเพราะว่าถ้าเอาจริงๆหรือไม่ก็อาจจะเป็นแบบวงล้อเกลือเพราะวงล้อเกลือเนี่ยมันใช้เพชรค่อนข้างเยอะพอๆกับเจ้าตัวโทเค็น3เหรียญเลยนั่นเอง นะครับผมยังไงก็แล้วแต่มันก็แล้วแต่ดวงของทุกคนอยู่ดีโอเคท่านผู้ชมก็เดี๋ยวเราไปพูดถึงของชิ้นถัดไปดีกว่าที่ GM จะเอากลับมานะครับผมก็เป็นของเก่าเนี่ยแหละนะครับผมเป็นของเก่าที่เขาจะเอากลับมาก็คือจะเป็นตัวนี้เลยนะฮะ เป็นแพ็ค Dragon Master ตัวนี้นะครับถามว่าเซตนี้เนี่ยเอากลับมาแล้วดียังไงมันดีที่กางเกงครับผมเป็นกางเกงมังกรขาวนะครับผมเป็นอะไรที่เฟี้ยวมากๆเดี๋ยวผมลองใส่ให้ดูเลยดีกว่าลองใส่กับแบบพวกสักทองให้ดูเลยนะว่ากางเกงตัวนี้เนี่ยมันเฟี้ยวแค่ไหนนะครับเป็นกางเกงขาวที่หลายๆคนเนี่ยชอบใส่นะครับผมมันดูแบบมันดูรวยเพราะมันมีลายแบบลายมังกรเนี่ยอยู่ตรงขากางเกงทางด้านขวานะครับผมแล้วก็แบบใส่กับกล้ามทองนี่คือแบบพอดีเลยมันจะเห็นแบบตรงร่องเข็มขัดด้วยนี่แบบนี้เลยนะครับผมกางเกงตัวนี้กลับมาภายในสัปดาห์นี้อย่างแน่นอนนะครับผมมาพร้อมกับชุดเซ็ตตัวนี้เลยนะครับผมมีทรงผมนะครับผมที่น่าจะใส่แยกได้แล้วก็รองเท้าน่าจะไม่ได้ใส่ นะครับแล้วก็เสื้อก็น่าจะไม่ได้ใส่เช่นเดียวกันนะครับเอฟเฟกก็เป็นลายตรามังกรออกมาจากด้านหลังเลยนะครับผมเป็นแนวตรีมแบบเหมือนกับพวก Street Fighter นะครับผมทรงประมาณนี้เลยเนาะแล้วก็จะมีอีกชุดหนึ่งนะครับที่ GM เขาเอากลับมานั่นเองนะครับจะเป็นชุดไหนเอ่ยเดี๋ยวหน้าขออนุญาตดูก่อนหาก่อนแป๊บหนึ่งได้ปะล่ะ เป็นชุดนี้นะครับเป็นชุดโอวันตินหรือว่า Golden Sun นั่นเอง นะครับก็กลับมาแบบว่าเป็นกิจกรรมในเกมแล้วนั่นเองนะครับถามว่าทำไมมันมาไวกว่าอย่างอื่นที่เขาเอามาเป็นโค้ดพวก d t แท็อะไรพวกนี้คือของที่มาเป็นโค้ดเนี่ยไม่ได้การันตีว่ามันจะเอากลับมาขายในเกมนะครับผมแต่อย่างที่รู้กันว่า ส่วนใหญ่ถ้าหมดสัญญาแล้วเนี่ยเขาก็จะเอากลับมานะครับเอากลับมาขายในเกมนั่นเองแต่ก็ไม่แน่เราไม่สามารถเดาได้แบบอนาคตแบบไกลขนาดนั้นว่าเขาจะเอากลับมาหรือเปล่านะครับผมก็ ใครที่สุ่มโอวัลตินไปนะครับผมไม่รู้ว่าตัวนี้เนี่ยยังไม่ชัวร์มันจะกลับมาแบบไหนนะครับผมก็อย่าเพิ่งโวยวายว่าเฮ้ยผมเนี่ยหมดไปตั้งเยอะกับโอวัลตินทำไมแบบโหกินกันจนจะเป็นเบาหวานเลยยังมาเอามาแบบเอามาขายในเกมไวจังอะไรประมาณนี้นะครับผมตัวนี้ก็ หมวกสวยนะครับหมวกสวยแมสปิดปากสวยแต่ถ้าถามว่าคนใส่เยอะไหมก็ไม่เยอะนะครับผมคนใส่ไม่เยอะเนาะแต่ถามว่าใครอยากได้เนี่ยก็รอได้เลยนะครับสัปดาห์นี้กลับมาให้สุ่มในเกมอย่างแน่นอนนะครับผมนี่โคตรเท่แมสปิดปากแม่งโคตรเท่นะครับผมโอเคก็ เดี๋ยวเราไป ใส่หมวกกันไงใส่หมวกสีแดงนะครับผมเป็นหมวกโอวัลตินเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราไปลองต่อยหมัดในเกมกันดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนั่นเองนะครับผมสักครู่นะฮะหมวกโอวัลตินอยู่ไหนเอ่ยแป๊บหนึ่งเด้อนี่เลยนะครับผมแล้วก็แมสปิดปากโอวัลตินด้วยก็แล้วกันนะครับหลายๆคนถามว่าที่ผ้าปิดปากลาวาเนี่ยจะกลับมาตอนไหนนะครับเราไม่สามารถเดาได้นะแล้วก็ไอเพจอะไรนะที่มันชอบลงมั่วๆว่าแบบ ของแบบเอาของมารวมกันนะพวกAK พวกหน้ากากไฟหมัดไฟอะไรทุกอย่างที่คนอยากได้อะเอามารวมกันในรูปเดียวแล้วบอกว่าจะกลับมาในเร็วๆนี้เพจอะไรแบ๊กๆเนี่ยแหละนะฮะผมก็ ถามว่ามั่วไหม มันก็ ถามว่ามั่วไหมอ่ะมันก็มั่วแหละ <laughs> มันก็มั่วแหละเพราะว่าเขาแล้วเขาก็จะบอกว่า มันแค่บอกว่ามันมีโอกาสที่จะกลับมาในเร็วๆนี้แต่ยังไม่รู้ตอนไหนเข้าใจป่ะเข้าใจคำนี้ป่ะคือยังไม่รู้ตอนไหนนี่คือเป็นคำพูดกันไว้ สำหรับใครที่มาจะมาแบบเอาผิดว่ามันมั่วอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมก็ไม่อยากให้เชื่อซะทีเดียวส่วนใหญ่เนี่ยของที่จะรู้ล่วงหน้าเนี่ยจะรู้ล่วงหน้าแค่1อาทิตย์เท่านั้นนะครับถ้าไม่ใช่ GM นะ GM ผมยัง GM เขาน่าจะรู้อยู่แล้วแหละนะครับผมแต่ว่าพวกส่วนใหญ่ที่เป็นครีเอเตอร์เนี่ยเขาจะรู้กันล่วงหน้ามากสุดแค่1อาทิตย์นะครับผมแล้วก็พวกเพจเติมเกมอะไรแบบเนี้ยไม่ต้องไปเชื่ออะไรมากนะครับผมไม่ต้องไปเชื่ออะไรมากผมบอกแค่นี้แหละ นะครับผมนะเห็นแบบแชร์กันเยอะมากเลยว่าพี่โหแบบเอาของมากองรวมกันของที่คนอยากได้ผมก็เลยคอมเมนต์ว่าเฮ้ยทำไมไม่ใส่หมวก F มาเลยล่ะ ใส่หมวก F มาในรูปไปเลยจะได้จบๆไปนะครับผมแค่นั้น นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวแม่งมีคนมาเม้นอีกว่าพี่มันก็กลับมาแล้วไงหน้ากากไฟโหมันรวมมาขนาดนั้นมันก็ต้องมีบางอันที่มันกลับมามั่งแหละนะครับผมนะฮะแต่มันก็ไม่ใช่ถูกทั้งหมด นะครับ อันนั้นก็มั่วแหละที่เดาว่าหน้ากากไฟจะกลับมาเอาจริงๆป่ะนะฮะ ก็นั่นแหละนะครับผมยังมันไม่กลับมาพร้อมๆกันหรอกไอ้เร็วๆนี้อ่ะคือเขาพูดกันไว้เฉยๆเว้ยเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าตอนไหนสำหรับคำว่าเร็วๆนี้ของเขาอ่ะ เข้าใจป่ะไม่อยากให้เชื่อมากนะฮะ อันนี้ก็เป็นการแบบเวลาแบบต่อยในเกมนะครับผมก็จะเป็นข้างน่าจะเป็นแบบ สลับกันปะต่อยสลับกันปะแบบว่าสายฟ้ากับไฟแบบสลับกันเนาะ เนี่ยประมาณนี้นะครับผมเวลาต่อยในเกมนั่นเอง นะครับผมนี่เวลาต่อยในเกมแล้วก็เวลายืนในเกมก็จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะนี่เดี๋ยวให้ดูแบบชัดๆเลยนะฮะ นี่โคตรเฟี้ยวนะครับผมไอ้นี่มันแอคอะไรกับผมวะเนี่ย โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมในการต่อยหมัดนั่นเองเนาะ อ่ะประมาณนี้นะครับผมเวลาอยู่ในเกมเสียงก็เป็นเหมือนกับเสียงแบบไฟชุดไฟชุดอะไรล่ะไฟช็อตไฟดูดอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับผมนะก็ประมาณนี้แล้วกันในส่วนของของที่จะกลับมาในสัปดาห์นี้นะครับแล้วก็ของใหม่ที่จะเป็น ของใหม่ที่จะเป็นตัว สกินหมัด Hybrid Power นั่นเอง นะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็ถือว่าสวยนะหมัดสวยนะครับผมหมัดสวยแล้วก็กางเกงมังกรก็ใส่แล้วก็ดูรวยๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็หมวกก็ถือว่าเท่เอาเรื่องนะครับผมก็ประมาณนี้ก็แล้วกันไอ้นี่มันแอคอะไรของมันวะออกแป๊บ นะฮะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะแล้วก็ในส่วนของกิจกรรมในวันนี้มีอะไรบ้างเอ่ยขออนุญาตดูแป๊บนะฮะเอ้ยเติมเพชรมันยังไม่หมดอีกเหรอ ผมขอเอางี้ดีกว่า ใครที่ไม่ได้ไอวอลในคลิปที่แล้วเนี่ยผมขอคลิปนี้เลย เพราะว่าโบนัสเติมเพชรมันยังมีอยู่นะสำหรับใครที่ยังไม่ได้เติมเนาะ ก็ กติกานะครับผมกติกาก็ขอ 20,000 วิวก็แล้วกันก่อนวันที่1นะครับผมขอก่อนวันที่1นะขอ 20,000 วิวแล้วก็ คอมเมนต์ UID ชื่อ Facebook มาแค่นั้นพอนะครับผม UID ชื่อ Facebook มาแค่นั้นพอจบนะครับถ้าคอมเมนต์หาย ให้คอมเมนต์ใหม่เป็นแบบตัวเลขไทย นะครับผมหรือไม่ก็เป็นตัวหนังสือ1 2 3อะไรนี้ก็ได้นะครับผมนะเพราะว่าบางคอมเมนต์เนี่ยมันโดนสแปมและผมก็ไม่เห็นด้วยเหมือนกันนะครับผมไม่ใช่ผมเห็นคนเดียวไม่ใช่ นะครับผมนะก็คอมเมนต์มาแค่นั้นแหละแล้วก็ให้วิวมันถึง 20,000 พอ นะครับผมกิจกรรมในวันนี้ก็ เติมไม่เท่าไหร่เอาเป็นตัวเอาเป็นเท่าราคาไหม ไม่เอาเท่าราคาดีกว่าเอาสักประมาณ400 เพชร400 เพชรพอนะครับผม400 เพชร เอ้ยหรือว่ากี่รางวัลดีวะ เอาสัก200 เพชร200 เพชร2รางวัล200 เพชร2รางวัลเดี๋ยวผมจะมาสุ่มคอมเมนต์ถ้าว่ามันถึง 10,000 วิวเอ้ย 20,000 วิว นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วก็ของใหม่มันมีให้เปิด pre-order แล้วนะครับผมสำหรับของจองล่วงหน้านั่นเองเนาะก็คาตานะเนี่ยผมได้พูดไปแล้วนะครับว่ามันจะมาในเซตของอย่างอื่นที่ไม่ใช่ตัวสีขั้นสูงนะครับผมจริงๆผมก็อยากให้มันมีคาตานะมาแบบสีขั้นสูงบ้างนะเพราะว่ามันแบบมันไม่มีมานานมากๆแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้ก็แล้วกันในส่วนของคลิปนี้นะครับใครชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะผมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วเนาะไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมท่านผู้ชมบ๊ายบายครับผมขอโทษด้วยเด้อเรื่องเมื่อวานบ๊ายบายครับผมจุกรู